คุณรู้หรือไม่ว่าน้ำที่คุณเลือกมีผลต่อตัวคุณ จะกระหายน้ำแค่ไหนก็ต้องเลือกให้ดีที่สุด เวลเล่ดับเบิ้ลพลัส น้ำแร่อัลคาไลน์ธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากระนอง มหานครแห่งน้ำแร่ หนึ่งในแหล่งน้ำแร่ที่ดีที่สุดในไทย ติดอันดับหนึ่งในสามของโลก ที่ผสานกับเทคโนโลยีการผลิตมาตรฐานระดับสากล น้ำดื่มที่ให้คุณมากกว่าความสดชื่น
น้ำแร่อัลคาไลน์เนี่ยมันเป็นน้ำด่าง มันมีงานวิจัยอยู่ครับว่าเขาไปปรับสมดุลนะครับกว่าน้ำทั่วไป
ในน้ำแร่อัลคาไลน์อ่ะจะมีพวกแร่ธาตุต่างๆเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียมนะคะ แล้วก็น้ำอัลคาไลน์ที่เป็นน้ำด่างยิ่งทำให้ประสิทธิภาพในน้ำเวลเล่ดับเบิลพลัสน้ำแร่ธรรมชาติอัลคาไลน์เนี่ยยิ่งดีเข้าไปอีกเลยค่ะ
พิเศษช่วงแนะนำ หนึ่ง แพ็ค สิบสอง ขวด ราคาเพียง สองร้อยสามสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีจากระนอง ส่งตรงถึงมือคุณ สั่งง่ายๆได้ที่นี่ สแกนเลย ให้ธรรมชาติดูแลคุณ เวลเล่ดับเบิ้ลพลัส